ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC กับผมนะ ไปแสดงความดีอกดีใจกับคุณพ่อสุพรรณนะครับเนาะเลขของพ่อสุพรรณเข่าบน2ตัวครับ FC กับผม เข่า2ตัวเน้นๆนะครับเนาะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเป็นสื่อกลางครับ เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC กับผมพ่อสุพรรณเมืองกาญนะครับเนาะ เข้า2ตัวบน เต็มๆครับ21ครับ FC กับผม สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ไปอยู่ทางใดเมื่อนี่
มื้อนี้ บ่ว่างเฮ็ดงานอยู่
โอ้เฮ็ดงานอยู่บ่
ครับว่าสิ ฮะ
บ่ทันได้ไปเอาเลขบ่พ่อ
เอามาแล้วเอามาแล้วว่าบ่คันได้ปล่อยค่อยเบิ่งเขากัน
โอ้บ่ต้องแล้วพ่อเอาแสดงความดีใจกับพ่อเลขพ่อเขาอยู่
แต่มันทำบ่ถือ
ครับผมโอ้เลขเขาอยู่ตาซื้อบ่ถือบ่พ่อ
บ่ได้เอา21ปี
ครับผมแต่ว่าก็ได้ลงให้พ่ออยู่นี่
ครับ
521เนาะ
ครับ
521ก็ลง52 21 15
อันนี้ได้แห้งปังเลยงวดนี้ปังว่าที่
โอ
เมื่อว่ามือแรงได้ว่าที่โทรบอก
้ ห่วยก็เดี๋ยวนี้ลดแล้วพ่อ
เอาที่นี่เลยบอก
ก็เดี๋ยวนี้ลดแล้วอันนี้คือแสดงความดีใจของคุณพ่อสุพรรณนะครับ FC ครับผมเข่า21ตรงๆเลยครับเป็นเลขบนนะครับเลขไปนั่งเอาอยู่ในถ้ำเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับผมเลขนั่งเอาอยู่ในถ้ำอันนี้คือหลักฐานการยืนยันของพ่อสุพรรณครับ FC ครับผมเลขเข้าตรงๆเลยนะครับเนาะ เอาพ่อไปนะไปเอาเมื่อไหร่พ่อ
ไปเอามาตั้งแต่มือว่านนี่
โอ้
มือเรียกหลังเรียกออกนั่นละ
ครับผม
นี่เขาก็ถือหลายอยู่
โอ้ถือหลายอยู่ป่ะพ่อ
ครับ
หลังเลขออกไปเอาเลขเลย
เอาเลยต่อเลยเดี๋ยวเขามานั่ไปเอาต่อเลย
โอ้
เอามองเก้านั่นแหละ
บ่ให้ บ่ให้ขายากมองได้แม่นๆที่พ่อ
แต่โอ้ย ครับ วันนี้แห้งจังครับ
แห้งจังเลยบ่พ่องวดเนี่ย
จังครับงวดนี้ ครับ
ออกมาให้เห็นบ่พ่
ฮะ
อย่างออกมาให้เห็นบ่
เห็นเลยแล้ว
โอ้
จังๆเลยเหยียบเหยียบเหยียบเลยเหรอโอ้โห
โอ้มาเหยียบให้เลย
แมน
ปาดทั่วปาดทั่ว นี่บ่แตกอื้อเลยบ่พ่อซุ่มไปเอาน้ำกัน
โอ้ย ว่าแล้ว
ผู้ใดใจบ่แข็งนี่เลียนเล่นบ่
ป้าลาพุ่นดิ ห้องกันเจ้าซ้ำตัว
เด้ โอ
ครับ
้ พากันเลียนปลาลาบเลยนะ
บ่ได้เรียนดอก แต่มันคนบ่เคยมันก็ย่างกันตื้อแกกกว่ากันเที่ยวซ่าน่ะกันดอก
โอ้
ห้องกันเที่ยวเหรอ
ห้องเลยอ่ะ
ครับ ยิ่งให้ปังๆเลยเขียนเลขให้เราทืบให้เลย
ครับ โอ้ อย่างว่า
ว่าวันศุกร์ว่าที่ไปหาจัดลอตเตอรี่ไว้อีก
โอ้ <laughs> เอาปล่อยไปให้ FC ได้คือกันเบิดละให้ได้พร้อมๆกับรถพ่อค่าโชคมี
ครับ
ลมมาพ่ออยู่คนหนาวปะ
ฝนแม่มื้อเช้านี่ฝนลิ้นแม่
โอ้อยู่นี่
อากาศ
ผู้น่ะเสียงลม
เออ ว่าจะเว่อร์อยู่
เสียงลม ใบอันพัดใบย่างเด้
ครับ
เอาคือว่าละมันอากาศมันดีลมมันดีเนาะพ่อเนาะ มันเย็นให้มันเย็นเย็นจังซี่แน่อย่าฮ้อนไร ประเทศ
เนี่ย พร้อมยังพร้อมยัง
เอาอีหยังไปเฮ็ดเอาพ่อ
เอาอันเก่านั่นละ
อันเงินห้างบ่เงินนั่นก็
อันเลยตาปากลับ
โอ้ที่พ่อว่าไปเอาเองอ่ะ
แม่น เอาตาปากลับไปให้เขา
โอ้ กาฝากลักไปเฮ็ดเอา
นี่ ละงวดที่สองอ่ะ
เอางวดนี้งวดที่สองมาพ่อเนาะ
แม่น
ทำอีหยังกับพ่อไปเอา
ถ้ำประดิษฐ์อย่างไรประดิษฐ์ถ้ำ
โอ้ถ้ำประดิษฐ์ธรรม
วัดประดิษฐ์ธรรม
โอ้วัดประดิษฐ์ธรรมอยู่ในถ้ำวัดประดิษฐ์ธรรม
เออคือมันก็
โอ้ครับ
ถ้ำวัดประดิษฐ์วัดประดิษฐ์ธรรม
โอ้ ครับ
นี่แหละ
ว่า ไปหลายคนบ่พ่อ
หลายคือเก่านั่นแหละ
เพราะว่ามันเห็นแต่จ้าแล้วไปหน่อยบ่ได้มันบ่
ไม่หน่อยก็ได้ แต่พวกไปก็ถือกันทุกคนเลยนะ
โอ
บ่ถือแค่อาจารย์แค่นี้หรอกผมก็ได้ซื้อไง
้ <laughs>
ซื้อลอตเตอรี่
เอา ให้ด้าน FC เพิ่นซื้อล่ะพ่อ
แม่น
ไปเอาย่ำขึ้นบ่พ่อ
ครับ
เอามือนั้นมันพระบ่พ่อเฮงได
ก็วันพระเลย
โอ้ ของ
ก็วันพระนั่นล่ะ
โอ้ของเห็นเพิ่นออกมาบัดนี้ เป็นผู้ชายผู้หญิง
หลังเลขออกแล้ววันที่10ก็วันพระพอดีเหรอวันที่17อ่ะ
ครับผม เพิ่นนั่น ทั้งปูทั้งงาออกมาเลยบ่พ่อ
ออกมาแต่ปูอ่ะ
โอ้ ออกมาแต่ปูผู้เดียว
มาก็ถือมาเฮ็ดเลขออกให้เลย
โอ้
เอาเลขออกปล่อยเลขออกมาถือตีตุบตุบตุบเลยเป็นเหยียบไว้เลยล่ะ
โอ้ เหยียบตึบๆไปเลยบัดนี้
เลขออกมาอย่างงามเลย
โอ้ ได้ตัวไหนล่ะพ่อ
ได้593
โอ้
593แล้วก็ล่องไว้093เด้อมีซ้ำนี่ล่ะ
593 093
ครับ ตัดเหรียญเอาในนั่นล่ะ แต่เด่นไปที่สุดก็คือ93
โอ้ตัวเด่นที่สุดคือ93เลย
ครับ
เอาทางว่าตัดสองตัวมี59มี53มี93นะพ่อเนาะ
ครับแล้วก็90เลยน้ำ
ครับ59 53แล้วก็93แล้วก็90มันบ่พ่อ
ครับครับ สามตัวกระเด็นไปที่593นั่นแหละ
โอ้
แต่เพิ่นก็คือเพิ่นเฮ็ดอะไรคือเพิ่นศูนย์เนี่ยเลยเอาศูนย์ใส่นะศูนย์เนี่ย้
โอ
ธรรมดาเลยมันออกมาแบบ593นี่แหละ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ตีทืบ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 ตกตัวเลขคือเพิ่นสิศูนย์ใส่
โอ้
เลยย่านเป็น093
โอ้ก็ได้เป็นญาติเป็นศูนย์เก้าตัวนี้ พ่อก็เลยว่ากันไว้กันไว้ไว้ติ
ครับ
593เฮ็ดเรียบร้อยก็เทือบปีนตึมๆเลยบ่พ่อ
แม่น ที่เป็น ย่านกันเที่ยวซ่าเลย
โอ้ มีผู้แลนบ่ล่ะพ่อ
บ่ มีดอก
แต่บ่มีผู้แลนแมันบ่
บ่ห้องกันซื่อๆบ่ให้เรียนบ่ให้เรียน
เออ เออเดี๋ยวเบิ่งหน้ากันซื่อๆบ่ติ
<laughs> แล่นบ่ได้แต่ไปเลยกับผมแล่นบ่ได้แต่บ่กล้าบ่
เออ
ใจก็บ่ต้องไปเท่านั้นล่ะ
ถ้าแลนนี่วงแตกเลยแม่นบ่พ่อ
วงแตกแล้วบ่ได้หยังเกิดขึ้นดอก
เออย่านบ่ได้ก็ต้อง อดนิ่งๆแล้วเนาะ
ตรงนิ่งแต่ใจบ่แข็งบ่ให้ไป
เออ โอ้ แห่งว่าไปแต่ละหมองละหมองนี่เจอทุกหมองมันบ่
เจอทุกหม่อง
เพิ่นเป็นปู่หยังเพิ่นบอกชื่อบ่พ่อ
บ่ ได้ถามชื่อเพิ่น
หูจัก
ก็ฮู้ว่าปู่อยู่
หูจักแต่ว่าเป็นปู่ก็เป็นย่าบ่ติ
แม่น
พอเฮ็ดเลขเรียบร้อยเหยียบตึมๆเลยบ่ติ
เหยียบตึมๆเลยแหละ
ครับผม
คือปึ้มปึ้มปึ้มเลยก็สิว่าเนี่ย
เออ
ก็เฮ็ดเอกเลขออกมามันได้อัน593ไง
เออ
ก็เฮ็ดแล้วเพิ่น ก็เลยกระทืบตีนใส่เหยียบตึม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 นะตึมตึมตึม้
โอ
ก็ที่อยู่ตัวเนาะ
เออคันป่านนั้นน่ะสิอยู่คักกันแล้ว
ผมก็ว่าที่อยู่ก็เลยว่าคนคือแบบนี้มันอาจจะศูนย์นะก็เลยเอาศูนย์กันไว้
เออ เลยเอาศูนย์กันไว้วะติ
ครับ
พ่อเลยเน้นไป
ก็พลาดแน่เนาะ
ตัวเน้นๆของพ่อคือ593กับ93บ่พ่อ
แม่น แต่อาชีพมาก็เอานั่นละเอาจัดทั้งสองตัวหรือว่าเบาๆไว้คือ093
เออ 0903เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอาหัวลงกับ06มันบ่
อีกเท่านั้นก็
เออแต่ว่าตัวเน้นๆซุ่มอะไร FC ไปหัวลงเอาเพราะว่า เฮากับบ่ฮู้เนาะคันเขียนหลายมันก็สิหลายเนาะพ่อ
โอ้ยหลายเหรอเจ้า
เออ เด็กชุดเดียวนึงก็3หางหมดดิ ไปกลับกับ6หางหมดแล้วเนาะ
พูดดี
เออ บนล่างกับ12เองแล้ว
<laughs>
แต่ว่าให้ FC ไปกลับเอา593ตัวงามเลยบ่พ่อตัวนี้
โอ้ยงามชัดชัดก็ว่าหันอีก
ชัดกว่าหันอีก โอ
เนี่ย
้
ถือว่ามั่นใจจนสั่นเนาะจน
โอ้ จนสั้นวะที่พ่อ
สั่นหมดละ
โอ้
เอ้ก็ออกมางามมั่นใจฮักจังได้ก็ออกแค่93
เออ เน้นไปสองตัว
จักที่เป็นล่างเป็นบนก็บ่ฮู้เด้อแต่ว่าออกแค่ล่ะ
ครับ
มั่นใจครับว่า
ตัว
พวกไปเบิ่งนำกันก็ว่ามั่นใจแซวซ่าน
โอ้ครับผม
ผู้ใดก็ โตเดียวกัน
เ เห็นคือกันเบิดวะติ
เห็นที่กันเบิด
บ่มีเห็นต่างเลยแม่นบ่
บ่คนที่เห็นตัวเดียวกันเบิดเลย
เออครับผม
ที่แปลกเนี่ยที่ว่าเพิ่นศูนย์ทืบนั่นล่ะ
เออ เอาพ่อสุพรรณปล่อยต่องวดครับพี่ครับผมไปนั่งเอาขึ้นวันพระเนาะครับเนาะหลังหวยออกปุ๊บ ออก21เต็มๆ พ่อก็เป็น เอาเลยขึ้นนั่นเลยครับพี่ครับผม เอาต่องวดไปเลยปูเพนออกมาถืบตีนตึมตึมใส่ว่าสันว่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงสำนีพ่อกับแม่ในคลิปหน้าขอขอบบุญขอบคุณคุณพ่อสุพรรณอะไรครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ